มาดูสาวคนนี้กันบ้างคุณผู้ชมค่ะจีน่าเดอะเฟซนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้หลายคนติดตามข่าวดราม่าการที่ดีไซเนอร์ชุดการทำโปรเจกต์ชุดการไม่ให้เครดิตชุดนะคะล่าสุดนะคะเธอออกมาอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะคะผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวแต่ว่ามีโอกาสได้เจอตัวนะคะก็เลยสัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้สักนิดนึงตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวไปอัปเดตจากเธอค่ะ
อืม
เรื่องชุดวันวาเลนไทน์บอดี้สูทสีแดง ก็ได้เคลียร์กันหมดแล้วเรียบร้อยค่ะ ตามที่แจ้งไว้ใน ไอ จี เลยเอ่อตัวน้องบูมเนี่ยพอรู้เรื่องทราบเรื่องก็ติดต่อน้องบูมทันทีค่ะ แล้วก็ได้เอ่อเจรจาพูดคุยแล้วก็เคลียร์แล้วก็ขอโทษทุกอย่างที่น้องติดใจ ทุกอย่างก็ได้เคลียร์กันเรียบร้อยค่ะเอ่อเรื่องเข้าใจผิดอันเนี้ยหนูไม่รู้ แต่ว่าตัวหนูกับน้องแบมบูม ตัวจีน่ากับน้องแบมบูมเนี่ยได้เคลียร์กันแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ แต่ว่าแยกเรื่องนะ ส่วนเรื่องของเอ่อพี่ฮิปโป ที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แล้วตัวจีน่าเองก็อย่างที่แจ้งไปค่ะว่าไม่เคยเอ่อร่วมงานหรือว่าจ้างเขามาเป็น สไตลิสต์ส่วนตัวหรือว่าออกแบบชุดส่วนตัวเลยไม่เคยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนั้นก็อยู่ในส่วนของที่ เอ่อเราได้ทำการฟ้องร้องข้อหาหมิ่นประมาทค่ะ
นะคะตอนนี้ก็มีการเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกับคุณแบงบูมก็เคลียร์ไปแล้วนะคะแต่ว่าเรื่องของการฟ้องร้องกับอีกคนนึงก็คือคุณฮิปโปเนี่ยเขาบอกว่าก็อยู่ในขั้นตอนของการฟ้องร้องอยู่
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ข้อหาหมิ่นประมาทเขา
อา
นะคะอ่ะเรื่องนี้ก็น่าจะเคลียร์ลงตัวได้ดีนะคะ
ใช่ค่ะ